ความแรงในเกี่ยวกับรถ automatic เนี่ยน้าแมวนี่ต้องจัดว่าเป็นเจ้าพ่อหนึ่งท่านเลยสำหรับรถ automatic
ได้พัง
อย่างนี้เลยน้าแมวความเร็วอยู่เท่าไหร่
สองร้อยสองร้อยบวกสองร้อยสิบบวก
<laughs> นี่อย่างไอ้แมตช์นี่อีกหนึ่งแมตช์ที่
ได้แข่งกันอยู่ครับ
ยังติดอยู่
ยังครับ
เพราะว่า
น่าจะไปแข่งที่บุรีรัมย์พันเมตร
อ่า
คือมาจำกันไว้แล้ว
มาจำกันไว้แล้ว
แต่น่าจะสตาร์ทก็ล้านล้าน up ครับ
ล้านอัพ
เจ็ดหลัก
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจวงร้อยสตอครับมาอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับที่เรียกว่าไม่สัมภาษณ์ไม่ได้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าแมวน้าแมวนครปฐม
นครสวรรค์เอ้ยนครปฐม
<laughs> มีนครสวรรค์ด้วยวันนี้จริงๆหลายๆคนเนี่ยตั้งแต่เราสัมภาษณ์กันนั้นนี่สองปีไหม
สองปีสอง
สองปีแล้วนะครับที่เรียกว่าไปสัมภาษณ์ที่ร้านแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปที่ร้านอีกเลยแต่วันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ที่สนามก็ต้องจัดก่อนสักหนึ่งคลิป
ใช่ ครับ
วันนี้เอารถมาแข่ง
ครับ
เป็นรุ่นอะไรยังไงฮะ
ก็มีฟอร์ซ่าโอเพ่นอ่าคันนี้คันนี้สองคันเป็นรถลูกค้ารถขี่เล่นทั้งคู่
นี่ ฟอร์ซ่า คันนู้นก็เป็นฟอร์ซ่า Open เหมือนกันเหรอ
ใช่
แสดงว่าลงสองคันรุ่นเดียว
ลงสองคัน
อ่าคือหลายๆคนถามนะครับในเรื่องของแบบความแรงในเกี่ยวกับรถ automatic เนี่ยน้าแมวนี่ต้องจัดว่าเป็นเจ้าพ่อหนึ่งท่านเลยสำหรับรถ automatic เรียกอย่างนั้นเลยนะน้าแมวเขาเรียกว่าเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่อย่างไอ้แมตช์นี่อีกหนึ่งแมตช์ที่ ไม่น่าจะเรียกว่ายกเลิกเลยไหมเพราะว่า
ยังยังยังได้แข่งกันอยู่ครับ
ยังติดอยู่
ยังครับ
เพราะว่า
น่าจะไปแข่งที่บุรีรัมย์พันเมตร
อ่า
คือมาจำกันไว้แล้ว
มาจำกันไว้แล้วเรียกว่าเดินงานแล้ว
แต่แค่ว่าไม่ได้บอกว่าจะแข่งกันเมื่อไหร่แค่นั้น
อ่าแสดงว่าใครที่เป็น เอฟ ซี แล้วรอชมคู่หยุดโลกลีดสเปคเป็นอะไรนะฮะน้าแมว
น่าเป็นลูกเจ็ดแปดชักไม่เกินสิบมิล
ลูก ลูกเจ็ดแปดชักไม่เกินสิบมิล
ครับ
นะครับ
พันเมตรพันเมตร
น่าจะเป็น เงินเดิมพันสูงสุดไหม
น่าจะสตาร์ทก็ล้านล้าน up ครับ
ล้านอัพ
เจ็ดหลัก
เรียกว่าในในกองในอย่างนี้
ใช่
กองนอกก็ไปว่ากันแล้วกันก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามชมแล้วกัน
ครับ
น้าแมวเอารถเมื่อกี้บอกผมว่าอันนี้เป็นรถรถทิปรถบ้าน
รถรถบ้านรถบ้านรถทิป
รถบ้านแต่มาแข่งรุ่น open นะ
ครับใช่รถลูกค้า
อย่างนี้นี่โดยปกติแล้วเนี่ย
ดูดิรถใส่อะไรอะรถมีอะไรรถแบบเป็นรถแบบรถสวยงามรถอะไร
อ่าถ้าเป็นรถทิปของทางนครปฐมนี่อ่ะ <laughs> อย่างนี้เนี่ยสเปคลูกชักอะไรยังไงเท่าไหร่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ คันนี้เป็นลูกเก้าสองชักห้า
เก้าสิบสองชักห้า
ชักห้ามิลครับ
อ่ะฮะ
คันคันนู้นเป็นเก้าห้าชักห้า
เก้าห้าชักห้า อันนี้เป็นรถทิปนะต้องบอกก่อนหลายๆคนบอกชอบถามนะว่ารถทิปเครื่องใหญ่
รถทิป ครับ
พัง
ก็ขี่เล่นนะเจ้าของเขาขี่เล่นก็ไอเรื่องพังมันปกติอยู่แล้วมันก็ตามตาม
อืม
ตามขนาดลูกมันแหละมันขี่สักพักก็ต้องพัง
ก็เรียกว่ามันต้อง service ก่อนมันจะไม่พังใช่ไหมนะแมว
ใช่มันมันมันต้อง service มันต้องคอย service
สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมยาวกับป่าเฟรมแน่วันนี้ผมบอกเลยว่า การที่เราจะใช้ขับรถลูกตรงลูกโตนะ ปั๊มติ๊กคุณต้องแรง ที่ผมเลือกใช้ก็คือ เอ็น เค Racing เห็นปะเน่บอกเลยนะว่าผมอะลูกโตชักยาว ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มติ๊กที่แรงดันสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรต่อชั่วโมง คือบอกเลยว่าใช้สุดนะครับน้องๆ มาดูนี่ใกล้ๆ ปกติแล้ว regulate นี่ก็พุ่งนะพุ่งทะยานไปถึงประมาณเกือบเขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณ สี่ สี่จุดห้า แรงไม่แรงไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆอะแม่งเอาไหวเว้ยสำหรับลูกโตชักยาว ใครสนใจนะก็ไปติดต่อที่เพจอ่า เอ็น เค Racing ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ผมไว้ใจก็คือ เอ็น เค Racing ที่เราเลือกใช้ปั๊มติ๊กนะจ๊ะ
แต่ทีนี้ไอ้ไอ้เรื่องพังเนี่ยอยากจะบอกให้กับน้องๆที่แบบทำรถใหม่ๆเนาะนะแมวบางทีพังอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอ่ะคุณอาจจะมีความรู้ในการทำรถหรือการดูแลรถ
ครับ ไม่อ่า ใช่
น้อยไปหน่อยนึง
ใช่บางคนก็เจ้าของก็
นะ ทำเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือ บิดอย่างเดียวแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยก็
น้ำมงคงน้ำมันเครื่องไม่เช็คอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ
เออไม่ดู คือมันก็จะมีระยะทางมีกาลเวลาของมันมันมันไม่ได้พังง่าย
ครับ ก็เรียกว่าต้องมีการเข้ามาตรวจเช็คที่ร้านด้วยนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยทำความเข้าใจกับรถที่มันมีเครื่องใหญ่หรือซีซีเยอะมากขึ้นหน่อยว่าจริงๆก็สามารถเอาไปขี่ออกทริปได้
ๆใช่ครับ ครับ ขี่ได้ขี่ได้
ถ้าดูแลถึง
step นี้ก็ขี่เล่นได้ครับมันก็ทนนะมันไม่ได้พัง
ครับ อย่างนี้เลยนะแมวความเร็วอยู่เท่าไหร่
ง่ายๆก็สองร้อยสองร้อยบวกสองร้อยสิบบวก
<laughs> อันนี้ถามจริงๆแล้วเขาบิดกันหมดหมดหมดมือเลยไหมนะแมว
คันนี้คันนี้ก็ลงคลิปอยู่เนี่ยไปดูคันนี้น่าวิ่งอยู่ประมาณสองสองร้อยยี่สิบกว่า
อ่ะไปติดตามดูเลย สองร้อยยี่สิบกว่า จี
ใช่
นี่เป็นรถออกทริปนะ
รถขี่เล่นรถขี่เล่น
อ่าแต่ถ้าถ้ารถแข่ง จะเน้นกว่านี้อีก
มันก็ถามว่าเน้นไหมเราเป็นช่างมันก็จับรถทิปมาปรับปรุงอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นแต่ก็เป็นรถทางร้านเลยมันก็จะเป็นทรงแบบรถแข่งไปเลย
อ่า ครับโดยปกติแล้วในการเซ็ตช่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแมว
ครับ
มันมีความแตกต่างไหมครับจากตอนแรกเนี่ยเป็นรถทิปแล้วพอเอามาแข่งเนี่ยนะแมวได้มีปรับแต่งอะไรไหมนอกจากเครื่อง
เปลี่ยนโช้คเซ็ตโช้คให้มันเตี้ยไง
ก็คือ โช้คหลังให้มันเตี้ยลง
ใช่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
หน้า
ก็โหลดหน้าลงใช่
ก็เตี้ยลงอีก อ่า
ขี่เล่นก็แค่รถทรงสูง รถทิปก็รถเตี้ยแค่นั้นเอง
ครับ
แต่เครื่องยนต์อะไรก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเหมือนกันหมดแหละ
โอ้
ไม่มีอะไร
อย่างขอถามหน่อยอย่างสเปคเนี่ย
ครับ
คันนี้กับคันนั้นไม่เหมือนกันนิดหน่อยเอง
ไม่เหมือน
ราคาถ้าแบบ เอฟ ซี สนใจอยากจะส่งมาแต่งที่ร้านนะแมวเนี่ยอย่างเงี้ย
step เนี้ยก็อยู่ประมาณแสนสอง
แสนสอง
บวกลบอยู่ที่ท่ออยู่ที่อุปกรณ์อยู่ที่อ่า
อยู่ที่อุปกรณ์อย่างอย่างคันนี้เป็นท่อไทเทเนียมก็อาจจะอัพขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ อ่าใช่ก็รวมท่อแล้วอยู่ประมาณแสนสองถึงแสนสี่ประมาณนี้ครับรวมท่อรวมอุปกรณ์
อ่า
ก็ส่งงานก็ step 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 เนี้ย
ส่งงานเป็นวิหรือเป็น G
ส่งเป็น จี พี เอส เลยสองร้อย ร้อยสิบห้า
บวก
ขึ้นไปบวกขึ้นไป
อ่า
จี พี เอส
คือเนี่ยอยากจะบอกน้องๆว่า คนที่แบบกำลังทำรถใหม่หรือหาที่ทำรถเนี่ย
ครับ
ควรที่จะเลือกช่างที่ปรึกษาได้แล้วก็มี ผลงานนะครับแล้วก็ดูแล service ได้ด้วยอันนี้สำคัญใช่ไหมน้าแมว
ครับ ใช่ อย่างเงี้ยเราส่งเราส่งคือเราส่งตามที่คุยเลยถ้าส่งไม่ได้เราก็ไม่ส่งงานให้
อ่า
คือเราจบที่ตัวเลขกันอย่างเดียว
ครับ แล้วอย่างคันนี้
ก็พอกันครับ
ต่างกันนิดหน่อยก็คือราคาเรียกว่าใกล้ๆเบียดกัน
แต่แต่ step อย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำให้รถลูกค้าขับเล่นเพราะว่ามันขับเล่นไม่ได้มันใหญ่เกินไป
อ๋อ
แต่มันก็ยังไม่จบร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกใหญ่จริงแต่ก็ความสมบูรณ์ยังไม่ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คืออันไหนที่ เราทำแล้วเรายังเรียกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ได้ขาย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ขายครับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ทำให้ลูกค้า
มันก็อยู่ในแค่ช่วงทดลองทดสอบอยู่
อ่าฉะนั้นอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกน้องๆแหละว่าบางทีเนี่ยอย่างอย่างคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยเขาอ่ะจะต้องพยายามรักษาชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อะไรที่ไม่ดีไม่ชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทดสอบยังไม่พร้อมเนี่ย
เรายังไม่ขาย
ไม่ขายอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่อะไรที่เรียกว่าขายหรือโฆษณาไปแล้วแสดงว่าอันนั้นคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย
ครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเราการันตีได้เลยว่า
ครับ
จะวิ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยในน้ำมันปั๊มน้ำมัน อี แปดห้าน้ำมัน
ครับ
เอ็ม แปดห้า อะไรเงี้ย
อ่ะมาถามวันนี้หน่อย
อ่า
ไม่ถามไม่ได้ <laughs> สำหรับเมื่อพูดออกมาแล้วก็ต้องแบบน้องๆหลายๆคนถามเลยไอ้น้ำมัน
ครับ
เอ็ม แปดห้า มันคืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างคันเนี้ย ถ้าเป็นรถทิปรถอีแปดห้า
ครับ
เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ประมาณแค่สองร้อยสิบ
อ่า
บวกลบแต่กับ เอ็ม แปดห้า เนี่ยวิ่งได้ถึงสองร้อยยี่สิบ
ก็เรียกว่าเป็นน้ำมันที่ใส่แล้วมีความแรงเพิ่มขึ้น
แรงครับแรงแน่นอนเลยเอ็ม
อ่าเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักวันนี้ไม่ได้ถามน้าแมวก็คือ
แปดห้า ไม่รู้
ถ้าสมมุติว่ารถ อย่างที่น้าแมวบอกไม่มีแปดห้าอยู่
ครับ ครับ
อยู่ๆอยากจะไปใส่ เอ็ม แปดห้า เลยต้องทำอะไรไหม
ต้องเปลี่ยนหัวฉีดครับต้องจูนใหม่
อ่าก็คือต้องเพิ่มหัวเพิ่มขนาดหัวฉีด
มันมันอยู่มันอยู่ที่อยู่ที่ช่างจะไล่อัตราส่วนเท่าไหร่อย่างผมอ่ะผมผมไล่เพียวเลยผมไม่ผสม
ครับ เอ็ม แปดห้า เพียวเลย
อ่าเพียวเลยครับ
อ๋อคำว่าผสมนี่หมายถึงว่าเอาผสมกับ อี แปดห้า
อ่าใช่บางบางช่างเขาก็ผสมเป็นหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
ครึ่งครึ่งเงี้ยใช่ไหม อ่า
อะไรเงี้ยแต่ผมใช้เพียวเลย
ใช้เพียว
ครับ
ก็ต้องทำแบบที่น้าแมวบอกด้วยเพราะว่าไม่ใช่น้องๆทะลึ่งไปซื้อมาแล้วเติมเข้าไปเลยเป็นยังไงถ้าซื้อมาปุ๊บใช้
ใช่
อี แปดห้า อยู่เติมเข้าไปเลย
วิ่งไม่ได้ครับ
วิ่งไม่ได้พังไหม
ไม่พังครับแต่บิดไม่ไปมันน้ำมันมันไม่พอมันต้องเพิ่ม
เอาบินไม่ไป มันบางไปหน่อย
บางครับ
อ่า
บางเยอะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหม
ไม่แนะนำ
เอ็ม แปดห้า มีข้อดีครับใส่ในรถทิปเนี่ยผมพูดเลยว่ามันพังช้ากว่า อี แปดห้าเพราะว่าน้ำมันมัน่เย็น
อา อ่า
อ่าน้ำมันมันเย็น
ก็คืออุณหภูมิของการเผาไหม้แล้วห้องเผาไหม้ก็จะเย็นขึ้น
ใช่ ใช่
เออฉะนั้น
ดีดีกว่าเยอะ
แนะนำว่าใครที่แบบว่ากำลังมองหาหรืออยากจะลองไปใส่รถทิปนะ <laughs> ก็ ปรึกษาช่างผู้ชำนาญการดีกว่าอย่าแบบว่าเฮ้ยโทรมาสั่งซื้ออย่างเดียวแล้วเอาไปใช้พังมาด่าช่างอีก
ครับ แต่ถ้า ถ้าถ้าเงินเหลือใส่ได้เลยครับแรงแน่นอนหลังถนน
อ่า
หลังถนนไม่มีกติกาก็ใส่เลย แรงแน่นอน
ไม่ไม่มาสืบอยู่แล้วว่าเติมจากปั๊มไหน
ใช่ใช่
นะครับก็วันนี้นี่น่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้เห็นสินค้าแล้วก็รถแข่งของช่างแมวแล้วนะครับก็ฝากถึง เอฟ ซี หน่อยว่าไม่เจอน้าแมวนะ
ครับก็ฝากติดตามนะครับผมช่างแมวนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเร็วนี้ครับทำช่อง TikTok เอ่ยอะไรเอ่ยใช่แล้วเดี๋ยวผมจะมีสินค้าเข้าไปขายนะครับ TikTok Facebook
เฮ้ย จริงปะเนี่ย อ่าเป็น TikTok Shop
แล้วก็ในพวก Shopee Lazada ครับกำลังกำลังทำอยู่ครับ
Shopee มีไหม Lazada มีหมดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้พวกที่เป็นช่องปลอมเนี่ย
ครับ
นะบางทีเอาสินค้าของช่างไปโพสต์บางทีไปใช้ชื่อด้วย
ไปแปะ ใช่
นะเลวมาก <laughs> แล้วก็
จริงๆผมยังไม่ได้ทำนะในช่องผมเพิ่งจะเริ่มทำเพราะว่าไม่มีเวลาทำไงเพิ่งจะเริ่มทำ
ลูกค้าโอนเงินไป อ่า แล้วก็ใครที่แบบอยากดูร้านช่างแมวอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้คุยกันไว้แล้วนี่ลืมบอกผ่านหน้ากล้องไปเลยว่าเดี๋ยว
ครับ ได้ เดี๋ยว
ขอไปถ่ายที่ร้าน
ได้ครับได้ครับ
สักหนึ่งรอบที่นครปฐมนะใครที่เป็น
ได้ครับ
เอฟ ซี นะแมวอยู่
ปรับเปลี่ยนไปหมดแล้วตอนนี้เมื่อก่อนก็
จัดโชว์รูมใหม่เลยเหรอ
มันก็มีทำข้างๆมีอะไรเดี๋ยวรอไว้ไปเที่ยว
อ่า ได้ครับก็ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตน้าแมวไปถ่ายสัก หนึ่งถึงสอง อี พี ที่ร้านน้าแมวเลยนะครับเดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่งก่อนใครที่เป็น
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เอฟ ซี น้าแมวก็ติดตามชมได้เลย
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้าแมวมากครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้าแมวด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปชมอีกหนึ่ง อี พี สำหรับการแข่งขันในรุ่น Forza Open ของน้าแมวว่าวันนี้การแข่งขันจะดุเดือด แค่ไหน
ครับ
นี่ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.